สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงาม ที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้น ในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวต่อไปนี้นะครับชื่อเรื่องว่าห้องเก่าท้ายเกาะ นะครับต้องบอกว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนนะครับกับผู้ชายทั้ง3คนเลย นะครับคนแรกเลยครับชื่อว่าคุณต้า คนที่2ชื่อว่าคุณที ส่วนคนที่3ชื่อว่าคุณแจ็ค ทั้ง3คนนี้ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนรักกันครับ แล้วก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะครับในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากที่เรียนจบมานะครับก็เข้ามาทำงานทีละคนนะครับเจ้าต้าเนี่ยเข้ามาทำงานที่นี่ก่อน นะแล้วก็เห็นว่าบริษัทนี้ดีก็เลยชักชวนเพื่อนเข้ามาทำงานด้วยกัน สุดท้ายทั้ง3คนนี้ครับก็ได้มาทำงานร่วมกัน แล้วสิ่งที่3คนทำตั้งแต่สมัยเรียนยันมาถึงวัยทำงานก็คือการท่องเที่ยว นะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นครับ เวลาที่วันหยุดแต่ละครั้งก็มักจะนัดกันไปเฮ้ยมึงไปเที่ยวที่นั่นไหมวะไปเที่ยวที่นี่ไหมวะอะไรประมาณนี้แหละครับ3คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับเวลาที่มีวันหยุดหลายๆวัน ก็มักจะออกทริปไปด้วยกันนะครับตอนนั้นครับคุณต้าเองก็มีรถเก๋งอยู่คันหนึ่ง นะครับก็ใช้บริการในการที่แบบจะพาเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวในที่ต่างๆเวลาที่ตัวเองอยากจะไปทะเล อยากจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ใช้บริการของรถไอ้เจ้าต้านี่แหละครับ เจ้าต้าก็เป็นคนขับนะในการที่จะพาเพื่อนๆไปกัน3คน นะครับหลังจากนั้นทั้ง3คนนะครับก็คบกันมานานแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ต้องบอกว่า3คนนะครับตอนนั้นก็มีแฟนนะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเป็นการคบกันโทรหากันคุยกันต่างๆนานาครับแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้ว2คนนะครับต้ากับทีเนี่ยเขาอาศัยอยู่ด้วยกันพักอยู่ด้วยกัน ส่วนเจ้าแจ็คครับก็ไปเช่าห้องอยู่ต่างหาก ไอ้แจ็คเนี่ยมันเป็นคนที่แบบชอบสันโดษชอบแบบไม่ค่อยอยากนอนร่วมกับใครได้ยินเสียงโกนก็นอนไม่หลับ อะไรแบบนี้นะครับก็เลยตัดสินใจแยกออกไป แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ หลังจากการท่องเที่ยวของทั้ง3คนเนี่ยครับมันก็เที่ยวกันในแต่ละที่นะแทบทุกอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะไปที่นั่นที่นี่ชอบไปเที่ยวในต่างจังหวัด จนวันนั้นนะครับวันหยุดมันตรงกับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่12สิงหา นะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับแล้วมันก็ดันไปมันไปตรงกับวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์3วันเลยครับ แล้วเขาหยุดชดเชยให้เนี่ยครับน่าจะเป็นวันจันทร์อีกวันเนื่องจากว่านะครับน่าจะวันศุกร์นะครับหยุดวันหนึ่งแล้วก็ไปหยุดอะไรวันจันทร์อีกวันหนึ่งก็ ตีซะว่าเป็น4วันแล้วกันถ้าผมจำไม่ผิดนะเท่าที่น้องต้ามันเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าใช่วันแม่หรือเปล่าแต่ว่าเป็นวันสำคัญนะครับที่มันหยุดกัน4วัน ทั้ง3คนเนี่ยก็มีแผนกันว่าเฮ้ย เราไปที่นี่กันไหม นะเราไปเที่ยวทะเลกันก็บ่อยแล้วแต่เราไม่เคยข้ามไปในเกาะเลยอะ แล้วทะเลทางภาคใต้เนี่ยมันเป็นทะเลที่สวยกว่าทะเลแถวแถวอ่าวไทยนะไปกันไหมณตอนนั้นครับ3คนก็เห็นดีเห็นงามกับการที่จะไปเที่ยวทะเลกัน กับการที่จะข้ามเกาะกันเมื่อ10ปีก่อนนะครับ เว็บไซต์ต่างๆมันก็มีให้จองครับ กับการที่จะออกทริปข้ามเกาะไปในเกาะแห่งนี้ เขาเรียกว่าเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะสวรรค์เลย นะครับหลายคนจะเรียกอย่างนั้นว่าข้ามไปเนี่ยโอ้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็น้ำใสหาดสวยมากครับก็ตั้งใจกันไปในวันนั้นนะครับก็ขับรถกันไป นะครับกลางคืนนะไปถึงตอนนั้นอ่ะประมาณเกือบเช้าแล้ว ล้างหน้าล้างตาเสร็จสับเรียบร้อยก็เตรียมจะข้ามเกาะไป นะตอนนั้นก็เอารถเนี่ยจอดไว้บริเวณที่เขารับฝากรถ3คนเองก็ข้ามไปครับ เรือก็มานะครับเป็นเรือที่ข้ามไปถึงเกาะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับนะตอนนั้นก็กะว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปจองที่พักที่หน้างานเอา นะครับเพราะว่า10ปีก่อนเนี่ยบางทีมันก็จองอะไรยากครับมันไม่เหมือนสมัยนี้ ก็ตัดสินใจข้ามเรือไปในเกาะแห่งนี้ณตอนนั้นนะครับตามที่ดูจากเว็บไซต์ดูจากอะไรต่างๆเนี่ย ก็คิดว่าเฮ้ยเรามาแบบเนี้ยมันน่าจะว่างนะครับเพราะคนเองเนี่ยก็มักจะไปเที่ยวแถวๆใกล้ๆครับแถวหัวหินแถวอะไรต่างๆนานาครับใกล้ๆแต่ถ้ามันล่องใต้ลงไปเนี่ย นะครับน่าจะยังไม่มีคนไปเยอะคิดว่าอย่างนั้นนะครับณตอนนั้นน่ะมันผิดคาดครับ3คนเนี่ยแบกเป้ไปคนละใบแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปอยู่โรงแรมนี้นะจะไปอยู่โรงแรมนี้นะ ก็พยายามไปหาดู ปรากฏว่ามันเต็มครับ เนื่องจากว่าทุกคนคิดแบบเดียวกันหมดเลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราไปจองนะครับไปหน้างาน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีคนที่จองไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว นะครับก็โรงแรมที่มันมีราคานิดหนึ่ง นะครับเอาเป็นว่าคืนละ 1,500 ขึ้นเนี่ยเต็มหมดเลย นะตอนนั้นต้องหาโรงแรมที่อื่นแล้ว ก็พยายามหานะครับ โรงแรมตรงไหนดีที่จะพอจะพักได้เอาเป้ที่แบกหนักๆเนี่ยเอาไปไว้ในห้องก่อนแล้วเรามาออกมาเลิงล่ากันบริเวณริมหาดนะครับก็พยายามหาหายังไงก็หาไม่ได้ครับ มันเต็มค่อนข้างจะหมดเลยอะนะครับแล้วเกาะเนี้ยนะครับมันเป็นรูปตัวยู นะครับบริเวณที่เขาทำมาหากินที่เขาสร้างโรงแรมกันเนี่ยเป็นรูปตัวยูนะครับเหมือนครึ่งวงกลมนะเกาะเนี่ยเป็นเกาะกลมๆเกาะไม่ใหญ่นะเกาะเนี้ยนะครับแต่ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยดีกว่า นะครับมีสถานที่เที่ยวมีโน่นนี่นั่นโอ้ยเพียบไปหมดครับ ผับบาร์ก็มีนะทุกสิ่งอย่างดีหมดณตอนนั้นนะครับมันก็เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอคุณป้าท่านหนึ่ง นะครับคุณป้าเองเนี่ยก็ขายอาหารตามสั่งที่เกาะนั่นแหละ ก็ไปนั่งทานข้าวกันด้วยความที่ตัวเองโอ้โห วันหยุดทั้งทีทำไมหาห้องพักยากขนาดนี้แล้วเราก็ไม่เคยมาที่นี่มาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ หลังจากที่สั่งข้าวคุณป้าคุณป้าก็เอาข้าวมาเสิร์ฟ ก็เลยนั่งกินไปแล้วก็ถามคุณป้าคุณป้าครับ แถวเนี้ยมีห้องพักไหม ผมเนี่ยไปตามโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีห้องพักเลย คุณป้าก็บอกโอ้ นะเขาก็พูดเป็นภาษาใต้ด้วยนะครับเขาก็พูดประมาณว่า โอ้วันนี้มันเป็นวันจัดงาน เขามีงานกันที่เกาะแห่งนี้ นะครับเขาเรียกว่าวันอะไรสักอย่างนี่แหละนะพอผมพูดไปรู้เลยว่าเกาะนี้คือที่ไหนนะครับเขาก็เป็นวันงานนี้แหละ งานเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เขาจัดแค่เดือนละครั้ง นะครับเดือนนึงครั้งนึงแล้วเองเนี่ยมาตรงกับวันที่เขาจัดงานพอดีแล้วเขาจะจัดพรุ่งนี้ นะครับคืนนี้โรงแรมมันก็เลยเต็มเขาเตรียมมาปาร์ตี้กันอะไรกันนะครับบนเกาะแห่งนี้ ตัวต้าบอกอ๋อ ผมนึกแล้วเชียวว่าทำไมมันเต็มขนาดนี้ทำไมคนข้ามมากันเต็มเพราะว่าเขามีงานนี่เอง นะครับป้าบอกว่าเดี๋ยวตอนคืนนะเองมาดูสิเขาจัดงานกันใหญ่โตนะมีระบำอะไรกองฟงกองไฟมีเต้นไฟเต้นโน่นเต้นนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับ ตัวต้าเขาบอกว่าผมมาดูได้ป้าแต่ตอนนี้ผมหาห้องพักไม่ได้เลย ป้าเขาเลยบอกว่า เอ็งอ่ะ กลัวผีกันหรือเปล่าวะ เขาถามอย่างนี้เลยนะ ไอ้ต้าเขาบอกว่ามองหน้าทีมองหน้าแจ็คแล้วก็มอง หมายถึงยังไงป้า ก็เอ็งกลัวผีหรือเปล่าล่ะ บอกอ๋อไม่กลัวหรอกครับมากัน3 คน นะสักพักหนึ่งไอ้ตัวเจ้าทีก็เสริมเลยบอกโอ๊ย ไม่กลัวหรอกมาทั้ง3 คนผีไม่มาหลอกผมแล้วครับ ก็ดีแล้วแต่เอ็งไม่กลัวก็ดี มันมีอยู่นะ เดินเข้าไปท้ายเกาะนะเดินไปจนสุดตรงนั้นเลยนะครับมันจะเป็นห้องคล้ายๆเหมือน จะเรียกว่าบังกะโลก็ได้นะครับ แต่หลังหนึ่งเนี่ยมันจะห่างกัน นะครับจะตั้งห่างกันห่างกันแล้วลองไปถามเจ้าของเขาดูว่ามันมีว่างไหม นะตรงนั้นเนี่ย ราคาประมาณสักห้องหนึ่งอะประมาณสัก 1,200 1,300 น่าจะได้ นะครับเพราะบนเกาะเนี่ยอาจจะมีของแพงหน่อยค่าห้องแพงหน่อยแต่ก็อยู่ได้นะถ้าเองไม่กลัวอะไรอะนะต้าก็มองหน้า ทีก็มองหน้าแจ็คแจ็คก็มองหน้าตาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เราได้ที่พักก็บุญแล้ว เราข้ามมามึงคิดดูเขามีงานแบบนี้งานใหญ่โตเลย นะถ้าไม่มีห้องพักเนี่ยเราต้องกลับไปฝั่งโน้นนะเว้ย นะครับอ่ะโอเคหลังจากทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จ ผมต้องบอกก่อนนะ3 คนเนี่ยนะครับอุปนิสัยไม่เหมือนกัน แจ็คเนี่ยจะเป็นคนห้าวๆหน่อย นะพูดจาโผงผางส่วนเจ้าทีเนี่ยกลางๆส่วนต้าเนี่ย จะเป็นคนสุขุมหน่อย เพราะต้าเป็นคนมีเซนส์สัมผัส นะครับเวลาที่จะไปโรงแรมที่ไหนหรือจะไปเข้าห้องอะไรให้ต้ามันเดินเข้าไปก่อน ถ้าไอ้ต้ามันเดินเข้าไปแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกว่านอนได้โอเคคืนนั้นไม่เจอผีไม่เจออะไรแน่นอน แต่ถ้าไอ้ต้าบอกว่าอย่าไปพัก ก็คืออย่าไปพัก นะฮะประมาณนั้นจริงๆนะครับอ่ะตอนนั้นก็3คนนี้ก็เดินกันไป เดินไปจนท้ายเกาะเลยครับเหมือนที่ผมบอกเป็นรูปตัวยูนะ เดินไปวน จนสุดทาง นะครับก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง นะครับผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อนะครับแล้วแกก็แบบเป็นคนที่ เรือสปีดโบ๊ทเป็นคนขับเรือสปีดโบ๊ทด้วย แล้วเวลาที่ไม่ได้มีแขกมาขับเรือเนี่ยแกก็เอาเรือจอดไว้ข้างเกาะนั่นแหละ แล้วก็ มาอยู่บริเวณตรง บังกะโลแห่งนี้ สักพัก3คนก็ไปเจอผู้ชายคนนี้ก็ถามว่าคุณลุงครับ ไม่ทราบว่าบังกะโลที่เนี่ยมีว่างไหม คุณลุงก็บอกว่า มี แต่เองกลัวผีหรือเปล่า ต้าก็มองหน้าแล้วก็บอกเฮ้ย ทำไมพูดเหมือนกันกับป้าที่ขายอาหารตามสั่งเลยอะ ทีก็พูดมาบอกเฮ้ยพักไปวะไอ้แจ็คบอกพักไปเลย กลัวอะไรวะผีเผลอไม่มีหรอก เกาะนี้มึงดูไฟเนี่ยเปิดกันโอ้โห สว่างทั้งคืนกลางคืนเหมือนกลางวันจะไปมีพงมีผีอะไรสักพักคุณลุงแกก็หัวเราะ พวกเองเก่งวะ เอ้า ก่อนหน้านี้ก็มีเก่งเหมือนเองนี่แหละก็มานอนกันไม่เป็นไรถ้าเองไม่กลัว เอ้าห้องเนี่ยมันมีแต่มันมีอยู่ห้องเดียวนะบังกะโลน่ะมันอยู่ท้ายเกาะเลยริมสุดนั่นน่ะ นะห้องหมายเลข9ริมสุดเลย นะ ลุงคิดแค่1,000 เดียวพอปกติแล้วห้องเนี่ยมันประมาณสัก 1,500 แต่ลุงคิดเองอ่ะ1,000 เดียวพอ เข้าไปนอนได้เลย3คนสบายๆเดี๋ยวลุงเอาเตียงเสริมไปให้ ปกติมันนอนได้2คน อ่ะณตอนนั้นไอ้ต้าก็แบบสงสัยนิดนึงกับสิ่งที่ลุงก็พูดป้าก็พูด มันเกิดอะไรขึ้นวะหรืออะไรยังไงครับแต่ด้วยความสงสัย มันมาพร้อมกับความที่มันจะค่ำแล้วนี่แหละ ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันเดินกันแทบทั้งวันน่ะจนมันเย็นมันจะค่ำแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับ นะตอนนั้นก็ตัดสินใจเอาไป นะคุณลุงก็ให้กุญแจ แล้วก็บอกเดินไปสุดทางเลยห้องเบอร์9เองไปไขกุญแจได้เลย นะครับนะ3คนก็แบกเป้กันมาเดินกันมา ก็ไขกุญแจเข้าไปแก๊กปรากฏว่า นะครับมันเป็นฟูก ที่วางกับพื้น นะครับแล้วก็มีหมอนมีผ้าห่ม ธรรมดาเลยแล้วก็มีพัดลมเนี่ยติดกับข้างฝานะสายไปสายมาได้ครับ แต่สิ่งที่มันทำให้3คนรู้สึกตกใจไปมากกว่านั้นคือ มันเหม็นกลิ่นอับมาก ต้าบอกว่าพี่เนตรครับโอ้โห คือมันเหมือนรู้ได้เลยว่าห้องเนี้ย น่าจะไม่มีใครเข้ามาพักนานมากแล้ว มันดูจากรูปทรงดูจากโอ้โหสารพัดเลยครับแม่ สบู่นี่แบบมันเหลือขอดขอดอะมันเหมือนแบบมันทิ้งไว้มันจนสบู่มันแห้งอะมันเคยใหม่อยู่นะแต่ว่าสบู่มันคือมันแข็งมันจนแห้งแล้วอะพูดง่ายๆครับแล้วด้วย ลมทะเลด้วยอากาศที่มันเป็นความเค็มครับมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูเก่ามันดูแบบนั่นไปหมด นะตอนนั้นก็มองหน้ากัน ไอ้เจ้าทีก็ถามว่าไอ้ต้า มึงเข้าไปในห้องมึงรู้สึกไงวะ ไอ้ต้าบอกกูไม่รู้สึกอะไรเลยแต่กูรู้สึกว่ากูจะนอนได้หรือเปล่ากูว่ามันฝุ่นเยอะมากเลยว่ะ เฮ้ยฝุ่นไม่เท่าไหร่หรอก แต่สิ่งที่ป้ากับลุงก็พูดอะมึงรู้สึกปะวะ ต้าก็บอกว่า กูก็ยังนะ กูรู้สึกว่าแบบกูเหนื่อยอะกูอยากอาบน้ำว่ะ เออโอเคโอเคอ่ะทุกคนก็จัดแจง สักพักครับคุณลุง นะฮะก็ให้เด็กคนหนึ่งเด็กผู้ชายอายุประมาณสัก 15-16 ครับ แบกผ้าห่มกับที่นอน ที่นอนปิกนิก นะครับแล้วก็มีผ้าห่มแล้วก็มีหมอนใบหนึ่งห่อกันมาเด็กคนนี้ก็อุ้มมา ก็เดินมานะครับแล้วเด็กคนนี้ก็มอง แล้วก็พูดเป็นภาษาใต้นะพูดว่า ไม่กลัวผีเลย สักพักไอ้เจ้าแจ็คเนี่ยมันรับผ้าห่มมันบอกอะไรนะไอ้หนู พี่ไม่กลัวผีเหรอ บอกเออกูไม่กลัวหรอกผีเผลออะไรที่ไหนกูไม่กลัวทั้งนั้นแหละ ไม่กลัวก็ดีนอนได้แกก็พูดห้วนๆนะสักพักนึงอ่ะเด็กผู้ชายคนนี้ก็วิ่งตุ๊บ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 มา แจ็คก็เข้ามาบ่นกับเจ้าที แม่งพูดอีกแล้วเรื่องผีเรื่องผี มาทั้งป้าทั้งลุงไอ้เด็กคนนี้มาก็มาพูดเรื่องผีอีก กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาพูดกันจังว่าไอ้บ้านหลังนี้มันมีผี อ้าวถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็นหน่อยคืนนี้อยากเห็นจริงๆว่ะ จะได้บันทึกในความทรงจำว่ากูเคยเจอผีแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็เห็นว่าวับแบมแบมครั้งเนี้ยมาจะจะเลยนะนี่คือแจ็คพูดฮะณตอนนั้นไอ้ต้ามันอยู่ในห้องน้ำมันตะโกนออกมาไอ้แจ็ค มึงอย่าไปพูดอย่างนั้น ไอ้ห่าเดี๋ยวก็มาจริงๆอ่ะมึงกลัวกันหมดนะ ทีบอกไอ้แจ็คมึงไม่น่าพูดนะเว้ย เออช่างมันเถอะให้มันมาหลอกกูคนเดียวเนี่ย มันไม่ต้องมาหลอกมึงหรอกสองคนนะมึงนอนกันให้สบายเลยมาหลอกกูเนี่ยกูอยากเจอผี นะครับอ่ะด้วยความที่ปากดีเนาะ ก็เอาวางสัมภาระกันเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เตรียมตัวกันครับ ชาร์จโทรศัพท์มือถือกันอะไรกันสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องบอกไม่ต้องห่วงครับมี นะครับบนเกาะแห่งนี้มันเจริญมากนะครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะก็มีสัก2ขีด3ขีดอะไรประมาณนี้ครับไม่ ได้แรงมากแต่ก็มีสัญญาณครับ ณตอนนั้นก็แต่งตัวอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมจะมาออกมานะครับมาเที่ยว คืนนั้นเขาก็มีปาร์ตี้จริงๆครับก็มีปาร์ตี้เรื่องนั้นเรื่องนี้มีโน่นนี่นะครับมีผู้หญิงมาเต้นระบำชาวเกาะมีฝรั่งโอ้เต็มหาดเลยครับ ยืนดูกันเต็มเลยนะครับตามโรงแรมนี่ก็จัดงานกัน นะครับหลังจากนั้นมา3คนนี่ก็เพลิดเพลินกัน นะครับก็นะตามด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็ไปนั่งจิบเบียร์กัน3คนก็สนุกสนานก็นะครับมีสาวๆมานะครับก็มานั่งด้วยอะไรด้วยครับก็บอกชวนดื่มอ่ะ คนที่มานั่งด้วยก็ชวนดื่มก็ดื่มกันไป นะจนเวลามันล่วงเลยไปประมาณสักเกือบเที่ยงคืนแล้ว ก็เริ่มได้ที่เริ่มเมาเอาพูดตรงๆครับ ต้าก็เริ่มจะกึ่มๆทีก็เริ่มจะแบบเมาแล้วส่วนไอ้เจ้าแจ็คเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเมาเลยใช้คำว่าเมาได้เลย เมาก็เดินเป๋ไปเป๋มาเที่ยงคืนกว่าก็ เดินประคับประคองกันไปจนถึง บังกะโลแห่งนี้ครับณตอนนั้นก็นอนที่ใครที่มัน นะครับไอ้เจ้าต้ากับเจ้าทีเนี่ยมันนอนด้วยกันนะครับเป็นฟูกอันเดียวกัน นอนสองคน ส่วนไอ้เจ้าแจ็คครับนอนเตียงสำรองเตียงเสริม ก็ปูที่นอนปิกนิกก็หมอนอันหนึ่งผ้าห่มอันหนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับอากาศก็เย็นๆนะครับด้วยลมทะเลมันพัดก็อากาศก็เย็นครับพอเข้าห้องไปก็เปิดพัดลม แจ็คก็หลับไปก่อน นะครับในความรู้สึกหลับไปก่อนณตอนนั้นไอ้เจ้าตาเจ้าทีก็นอน นะเมานอนไป นะครับนอนไปดึกเท่าไหร่ไม่รู้ณตอนนั้นครับ สิ่งที่มันรู้สึกนะครับต้าบอกว่า ผมเนี่ย จะพยายามลุกขึ้นมาแต่ผมลุกขึ้นไม่ได้ ผมมีความรู้สึกว่าบริเวณ ท้ายเกาะไปเลยเนี่ย เหมือนมีใครมาทะเลาะกัน นะครับเหมือนมีใครมาทะเลาะกันแล้วผมก็รู้สึกปวดหัวมากกับสิ่งที่แบบได้ยินเสียงอะเหมือนคนมาทะเลาะกันบริเวณข้างๆเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันเหมือนใกล้เข้ามาเรื่อยๆณขณะนั้นก็แข็งใจลืมตาขึ้นมานะครับลืมตาขึ้นมา มองออกไปด้านนอกกับสิ่งที่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน ในณขณะที่ต้ามันลุกขึ้นมาไอ้เจ้าแจ็คกับไอ้เจ้าทีเนี่ยมันดันลุกมาก่อนแล้ว และไอ้เจ้าแจ็คเนี่ยมันมองมาแล้วก็บอกไอ้เจ้าทีว่า มึงไปปลุกไอ้ต้าสิ มึงไปปลุกไอ้ต้ามาดูสินะครับเพราะสิ่งที่เห็นก็คือ เขาเห็นเป็นฝรั่งคนหนึ่ง นะครับ คุยกับฝรั่งอีกคนหนึ่งผู้ชายด้วยกันทั้งคู่นะ แล้วก็แบบเหมือนเถียงกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับพูดเถียงกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วผู้ชายคนนี้นะครับ มันหยิบมีดขึ้นมา แล้วมันก็แทงเข้าไปที่ผู้ชายคนหนึ่ง ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็พยายามยื้อแย่งมีดครับแต่ว่ามีดเนี่ยมันแทงไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นมีดที่เรียกว่ายาวพอสมควร หลังจากนั้นมามันก็ง้างมือซ้ำเข้าไปที่ครั้งที่สอง ผู้ชายคนนี้ก็ทรุดลงไป แล้วผู้ชายคนนี้ก็แบบเหมือนแบบตาลอยๆอ่ะแล้วก็ ซบลงไปที่ พื้นของทราย นะครับสักพักฝรั่งคนนี้มันก็ เก็บมีด แล้วมันก็ลาก ฝรั่งคนนี้อีกคนหนึ่งที่นอนอยู่ นะครับดึงลงไปในทะเล แล้วก็ปล่อยลงไปเลยสามคนนี้แอบดูกัน ไอ้ที่เมามาเมื่อกี้เนี่ยส่างเลยครับพอมาเห็นแบบนี้ ในณขณะนั้นที่ทำแบบนั้น ฝรั่งคนนี้ มันเดินมานะครับระยะที่เห็นเนี่ยนะครับห่างกันประมาณสักไม่น่าจะประมาณสัก20 เมตรถึงจะได้นะครับไม่ไกลเลยใกล้ๆณตอนนั้นความรู้สึกของสามคนเนี่ย กลัวนะ แต่ทำยังไงก็ได้นะครับในเมื่อเราแอบดูเขาแล้วเราเห็นอย่างนั้นเราก็ต้องรีบเอาตัวเนี่ย นะครับกลับมาในที่ที่เดิม สามคนเนี่ยเงียบเสียงกัน นะครับเงียบเสียงกันท่ามกลางไฟมืด ในณขณะนั้นครับเสียงเดินมันเดินมา แต่มันแปลกตรงที่ว่า มันเดินมาแทนที่มันจะเดินเลยไป มันเกิดการฆาตกรรมกันถูกไหมครับ แต่ มันกลับเดินมาที่ บริเวณ บังกะโลที่สามคนนี่นอน ในระหว่างนั้นเคาะประตูครับปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง นะครับแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่าให้เปิด สามคนเนี่ยมองหน้ากัน แล้วก็แบบก้ำกึ่งอ่ะเอ้ยเอายังไงวะสักพักเคาะอีกปึ้ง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  Open Open พูดให้เปิดอ่ะ ตะโกนตะคอกสักพักเขย่าประตูปึ้ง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 บิดลูกบิดกึกกึกสามคนกอดกันกลม เฮ้ย อะไรวะ ไม่เปิดกูไม่เปิดไอ้แจ็คตะโกนไปด้วยอารมณ์ของคนนะ เมาก็จริงแต่แบบเริ่มจะมีสติแล้วก็ตะโกนไปกูไม่เปิด เปิด open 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 ที่ ดึงประตูดึงประตูสักพักดึงประตูพังประตูหลุด นะครับสามคนเนี่ยกอดกันกลมเลยแล้วก็อยู่ตรงบริเวณจุดนั้นไอ้ต้ามันมองไปที่ฝรั่ง ฝรั่งคนนี้ชักมีดออกมานะครับแล้วกำลังจะพุ่งเข้ามาไอ้ต้ามันตะโกนร้องโว้ กลัวแล้วกลัวแล้ว นะครับพักเดียวครับทุกอย่างมันหายไปณจุดนั้นสามคนมองหน้ากันมันอะไรวะประตูเปิดออกไปสามคนรีบวิ่งพรวดออกมานะครับวิ่งพรวดออกมาและสิ่งที่เห็น มันเห็นเป็นฝรั่งคนเนี้ย ทำแบบเดิม ฝรั่งคนนี้กำลังเถียงกัน และสองคนนี้ในขณะที่เถียงกันเห็นสามคนกำลังวิ่งออกจากบังกะโลถูกไหมครับ ฝรั่งสองคนนี้หลังจากที่เถียงกันหันมามอง ทั้งคู่ แล้วพอหันมามองทั้งคู่ฝรั่งสองคนนี้วิ่งเข้ามาหาสามคนนี้แล้วพยายามบอกพูดประมาณว่ามึงเห็นกูเหรอมึงเห็นกูเหรอชี้หน้าไอ้สามคนนี้วิ่งเตลิดเปิดเปิงตะโกนร้องลั่นเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ย กลัวแล้วกลัวแล้วออกไปออกไปตะโกนลั่น จนสุดท้ายวิ่งไปจนสุด นะครับจนถึงบริเวณเรือนะครับ ที่เขาจอดตรงนั้นน่ะที่คุณลุงอ่ะที่คุณลุงบอกอ่ะนะครับเรือสปีดโบ๊ทที่จอดตรงนั้นน่ะที่คุณลุงอ่ะบอกว่ามึงไม่กลัวผีใช่ไหมอะไรประมาณนี้ครับ สักพักหนึ่งวิ่งไปจนสุดตรงนั้น เห็นเป็นคนสูบยาเส้นอยู่บริเวณริมทะเล นะครับริมทะเล และสักพักหนึ่งอ่ะ ก็หันหน้ามา และก็หัวเราะ สามคนเนี่ยเห็นเป็นคุณลุงคนเดิมนั่นแหละครับ ที่ให้เช่าบริการบังกะโลนี้คิด 1,000 บาทได้เลยครับแล้วคุณลุงก็บอกว่า เอาไอ้หนุ่ม ไหนว่าไม่กลัวผีไง เป็นไงล่ะวิ่งตาเหลือกมาเลยนะมึง ไอ้แจ็คบอกโอ้ยมันน่ากลัวนะเมื่อกี้เนี่ยเขาฆ่ากันเขาฆ่ากัน เขาฆ่ากันรู้เขาฆ่ากันมานานแล้วตรงนั้นน่ะ มันก็ยังฆ่ากันไม่จบ หรือรู้ไหมว่าที่มันทำแบบนั้นหลังจากนั้นมาไอ้ผู้ชายที่มันทำอ่ะมันสติแตก สุดท้ายแล้วมันก็ไปปิดชีวิตตัวเอง แล้วมันก็มาทำซ้ำๆแบบนี้สองคนนี้เขาเป็นคู่ LGBTQ นะครับเขารักกัน แล้วเกิดมีปากเสียงกันด้วยการหึงหวงกัน สุดท้ายก็เลยเรียกกันมาเคลียร์บริเวณตรงนั้น สุดท้ายมันเคลียร์กันไม่ลงตัว ก็เกิดการจิ้มกันแทงกัน นะมันก็กลายเป็นศพอยู่ตรงนั้น สุดท้ายไอ้คนที่แทงเนี่ยก็รู้สึกสติแตกเสียใจ ก็กลับไป ทำการเสียชีวิตทำร้ายตัวเอง แต่เหตุการณ์อย่างเงี้ยใครที่มาพักที่เบอร์9ก็เจอกันทุกคน ก็เองบอกว่าเองไม่กลัวผีไง ข้าก็ให้เองไปนอน เอาจริงๆนะห้องเบอร์9นั้นน่ะ ปกติแล้วข้าไม่เปิดให้ใครไปนอนหรอก แต่เห็นว่าเองอ่ะไม่มีที่พักกันจริงๆ แล้วข้าก็ถามแล้วนะว่าเองกลัวผีหรือเปล่าเองบอกไม่กลัวไง ข้าก็ลดราคาให้เหลือ1,000เอาเป็นไง เจอเต็มๆเลยไหม ไอ้แช็คไอ้ต้ารวมถึงไอ้ทีมันกอดกันบอกลุง ผมขอนอนกับลุงตรงนี้ได้ไหมผมไม่อยากไปไหนไปไปไป เองไปนอนตรงนั้นนะใกล้ๆเรือน่ะ นะนอนไปนอนเล่นไป นะตรงหาดทรายนะตรงเก้าอี้พับเนี่ยนอนได้3คนมึงอะนะครับ3คนก็ไปนอน คุณลุงเองก็ขึ้นไปบ้านของแกก็ไปนอนเพราะว่าบ้านแกเล็กๆนะเป็นเหมือนบ้านน็อกดาวน์เล็กๆครับเป็นเจ้าของอยู่ตรงนั้นนะครับ เชื่อไหมว่าเหตุการณ์นี้ทั้ง3คน นะครับเจอประสบการณ์ที่น่ากลัวมากกับสิ่งที่เห็นอยู่ และในวันที่ในตอนที่ ฝรั่งคนนี้มันถือมีดมาเนี่ย แกบอกว่าแกแทบช็อกเลยนะถ้าเสียบมานี่ แกตายแน่ในวันนั้นนะครับแต่มันคือความกลัวที่มันไม่สามารถหลีกหนีไปได้ครับ แต่สุดท้ายอ่ะ มันดีตรงที่ว่ามันเป็นผีนี่แหละ ถ้ามันเป็นคนจริงๆเนี่ย นะแกต้องได้รับการนะไม่ใครก็ใครต้องเสียชีวิตกันบ้างครับ นั่นนะฮะคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งกับการเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งซึ่งผมขอไม่ระบุแล้วกันว่ามันที่ไหนครับแต่เชื่อไหมว่าเกาะเกาะเนี้ย แล้วก็บังกะโลหลังเนี้ย เคยมีคนมาเล่า นะครับเคยมีคนมาเล่าเรื่องผีเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาจะเล่าในมุมที่ต่างกันไป นะครับเขาเห็นว่าผู้ชายมายืนตรงนั้นแล้วก็นะครับเลือดไหลทั้งตัวอะไรประมาณนี้ครับมันเห็นในมุมต่างกันไปและผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือที่เดียวกันไหม นะครับแต่ที่แน่ๆที่เขาพูดมาก็คือมันคือเกาะเดียวกัน แต่ไม่รู้ว่าใช่ที่เดียวกันไหมกับที่ต้าทีแล้วก็รวมถึงแจ็คไปเจอ นั่นแหละครับคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เขาไปเจอมากับชื่อเรื่องว่าห้องเก่าท้ายเกาะครับผม